สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ที่ช่อง Zodfrag gamer ซึ่งเคยนะครับและตอนนี้ที่เกม Real Racing 3 อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับเจ้ารถ SRT Viper GTS นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบว่าไงคล้ายรถพวก Corvette C8 ครับถ้าดูจากทรงเนี่ย ก็จะเป็นพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ละมั้ง โอเคนะครับโดยเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด V10 ขนาด 8.0 ลิตรกำลังสูงสุดถึง 450 แรงม้านะครับ กับแรงบิดที่ 614 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่ง ดูจากเล่นนะถือว่า กลางๆนะ ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่น้อยมากเกินไปสำหรับ เครื่องยนต์ขนาดนี้ โดยความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยคือ 301 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และสามารถเร่งจาก0ถึง100เนี่ยได้ในเวลาเพียง 4.0 วินาทีนะครับ ซึ่งก็ กลางๆถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปซิ่งซ่าแล้วก็เจ้ารถ SRT Viper GTS คันนี้นะครับ โอเค โอเคคุณผู้ชมเตรียมนะก่อนการแข่งขันนะครับซึ่งผมขออนุญาตเปลี่ยนสีรถแล้วก็ เปลี่ยนล้อด้วยนะ โอเค เอาสีรถประมาณนี้ สีรถ สีขาว สีแดง สีดำไหมล่ะ ดำไม่สวย สีขาวด้วย สีขาวสวย โอเค ไปซิ่งซ่ากันดีกว่า โหมดคัดออก Elimination สนามเซอร์กิตเดอคาตาลัญญา โอเค โอเค โซนคล้ายพวกคอวิดเหมือนกัน คล้ายๆนะคล้ายๆแต่ไม่ได้เหมือนพวกนั้น แต่ความรู้สึกคือมันคล้ายๆพวกคอวิดอะไร โอเค ตัวกลางๆนะ โอเค สวย อันนาขับดอมกันเลย เขาลงกันโดยไอ้ คันข้างหลังอะ SRT เหมือนกัน รู้สึกชื่อเต็มๆเนี่ยน่าจะใช้คำว่า DOS นำหน้านะครับ เป็น DOS SRT Viper GS คือเป็นเหมือน sub เขาเรียกนะเป็น sub unit ของ DOS มั้งนะ ถ้าผมหาข้อมูลมาครับ เป็นเหมือน sub unit ของ DOS อะไร คล้ายๆเชฟโรเลตอะที่มี Corvette เป็นเหมือนคล้ายๆ sub unit อะคือเป็นแบบคล้าย unit แยกออกมา ประมาณนั้น ใช่ใจนี้ถึงนะคงจะประมาณนั้นแหละคล้ายๆเชฟโรเลตที่มี Corvette Dodge ก็ต้องมี SRT อะไรประมาณนั้น โอเค สวย ขับเคลื่อนล้อหลังแน่เลยดูทรงแล้ว ดิฟสวยอย่างนี้ โอเค เบาเบาเบา เหยียบไม่ได้เลยโหโค้งตรงนี้ โอ้โหอเมริกันมัสแตง โอ้โหดิบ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  ชิบหายแล้ว เจอม้าแซง เจอม้าแซงเฉยเลย โอเคเอานลูกเสร็จลูกพ่อ301แรงม้า301 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วที่ทำได้ โอเคต่อไปตามผมสินะ โค้งนี้ต้องเป็นของเรา สวย โอเค อย่าโดนเซแล้วกัน เอาจี้ตูดจี้ตูดจี้ตูด นี่เป็นไงล่ะอย่างสวย สวย จบไปเรียบร้อยนะครับตาแรก เดี๋ยวเราไปการแข่งขันอันที่2ต่อดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะก่อนการแข่งขันอันที่2ครับซึ่งเราจะไป ดูกันดีกว่า Mo Speed Record สนาม Daytona International Speedway โอเค สนามแข่งมอเตอร์ไซค์เห็น เขียนอยู่เมื่อกี้ โอเค โอเค218ต้องหาทางตรงๆอ่ะ ซึ่งจะมีอยู่ทางเดียวอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้แต่เป็นโค้งด้านซ้ายเราเนี่ยแหละ ทางตรงยาว ชนเรียบร้อย นั่งเลยรถ ข้างในเป็นยังไงบ้างเนี่ย ธรรมดาไม่หวือหวามาก โอเค แต่ว่าธรรมดามากนะข้างในนะ ไม่รู้สึกแปลกๆหรือว่าอะไร เรียบ โอเค เอาให้ได้ตัวนี้ มันไงจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ยชนชนชน เรียบร้อยชน โอ้ ตอนนี้แหละตาของเราแหละ รู้สึกจะได้ไม่เอ่ย ได้ก็ไม่เป็นไร เอ้ย302เฉีย หลุดโค้งเมื่อกี้ ไม่ได้ตกใจเลขนะแต่พาหลุดโค้งเมื่อกี้เฉยแล้วก็เลยถลาย โหเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาเล่นย้อนใหม่ได้ เดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่3ต่อดีกว่านะครับ โอเคนี่คือส้มตึงนี่นะก่อนการแข่งขัน3ซึ่งเราจะไป ทำกันดีกว่าสนามเดอะบกริงโอ้โห นรกสีเขียว หมดจริงถ้วยโอเค โห2รอบเองไม่นานนาน สนามเต็มไหมเนี่ย น่าจะเต็ม รอบน้อยขนาดนี้น่าจะเต็มในสนาม เสียงคลื่นเงียบมาก รู้สึกว่ามันเงียบนะข้างใน โอ้โห ชนเละเลย โหเละเลยอ่ะ แม่งเอ้ย เอาโอ้โหเอาไอ้โควิดเอ้ยโควิด เอามาบังเว้ยเมื่อกี้ โควิดมาบังอ่ะโอ้โหแย่เลย แต่ดิฟสวยมากคันนี้ รู้สึกคุมดิฟได้ง่ายมากนะ ดิฟสวยดิฟสวย เครื่องยนต์วางหน้านะน่าจะใช่นะ หน้ายาว เครื่องยนต์วางหน้า ตัวดิฟสวยมากจริงคันนี้ดิฟสวยมาก โอเค สนามเต็มเลยด้วย มั้งนะ ไม่เอ้ยชน เละเทะหมด เอ้ยเชี่ยเอ้ยโดนเกลียดตูด โอ้โหแต่ความเร็วตอนเลข0 ถึง 100น่ะ ไม่ค่อยดีว่ะ4 วิ กลางๆแต่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ดียังไม่รู้ดูจริงๆสนามเต็มจริงๆเลยโอ้ เพราะว่ารอบน้อยสนามต้องสนามยาวอยู่แล้ว ตัวตกชนเละมากเลย โอเคถ่ายเอาด้านข้างเมื่อกี้ ไปต่อไปต่อ ข้างในเงียบมากข้างในแบบเงียบมากอะจริงๆ โอ้โหดูโค้งดูโค้งดูโค้ง ดูโค้งเฉย ดูโค้งดูโค้งอ่ะ โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ แล้วรอบสุดท้ายตัวนี้ เบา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 ไม่ได้หักพวงมาลัยเอา เร็ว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  ส่วนของเรามันแย่มากอะ รู้สึก โอเค แต่คันนี้คือแบบ drift สวยมากจริงแบบ drift ได้แบบได้สวยมากอะชอบอย่างนึงคือตรง drift ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบคือ0 ถึง 100มัน4 วิก็จริงอยู่แต่มันรู้สึกแบบมันช้ายังไม่รู้อ่ะจริง รู้สึกมันตอนเร่งขึ้นแต่ช้ามาก แต่ความรู้สึกนะ แต่สิ่งที่ชอบคือการ drift รู้สึก drift ได้สวยมาก อันนี้ดูโค้งไม่ไกลเลย เป็นไงไม่โดนชนตัวซะด้วยกะไว้ดีอยู่แล้วเมื่อกี้ โอเคสวย โอเคได้อยู่ได้อยู่ ท่ออยู่ด้านข้างด้วยนะโอ้โห ไปเหยียบต่อเหยียบต่อ เฮ้ย ลืมดู มัวแต่มองความเร็วเมื่อกี้ ง้อสวย มันก็แบบมัน drift ได้สวยจริงๆนะคือเหมือนตัว R33 ป่ะถ้าไม่ผิดน่าจะ R33 ที่แบบ drift ได้สวย โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบประสบการณ์ซึ่งเจ้ารถ SRT Viper GTS นะครับซึ่งโดยรวมก็อย่างที่ผมบอกไปนะคือไม่ชอบตรงการตอนเร่งนะครับ แค่นั้นแหละส่วนสิ่งที่ชอบคือตอน drift รู้สึกมัน drift ได้สวยมากนะเวลามัน แต่ปัดล้อไปแบบมันสวยจริงอ่ะ โอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับเกม Real Racing 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ